ลืมแล้ว
อะไรอะดูในไลน์ให้หน่อยดิสุระอะไรนะ
อ่ะ มาใหม่
เอ้ยมันมีในนั้นปะ หัวหน้าด่านในใบสั่ง
ดูสภ.ด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ มาใหม่เมื่อกี้มันหลุดนะฮะ เรากำลังไปสภ.ชัยภูมิผมมีเวลาทั้งวันเลยวันนี้เพราะว่าผมกำลังจะกลับกรุงเทพ นะฮะ ก็
อย่างเดียวเลย
อะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ถือว่ามันไม่ถูกต้อง นะครับไม่มีการแสดงเอกสารการตั้งด่านอะไรต่างๆนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตรวจสอบดูนะครับคือ คือผมสงสารคนที่ที่เขาต้องโดนกลั่นแกล้งแบบนี้บางคนคือช่วงนี้คุณทุกคนก็รู้ว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้นะฮะยังมาหากินกันแบบนี้มันมันค่อนข้างจะเอาเปรียบประชาชนไปหน่อยแล้วก็แบบมันมีการเปรียบเทียบปรับณจุดตรงนั้นมีการนั่งนับเงินนะฮะมีการนั่งนับเงินตรงนั้นเลยนะครับผมเห็นแบงค์ร้อยเป็นฟ่อนๆเลย นะฮะ เห็นแบงค์ร้อยเป็นเป็นฟ่อนๆเป็นปึกๆแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่าเงินของเขานะเขาพูดแบบนี้แล้วนะในไลฟ์สดไม่เป็นไร นะฮะ เมื่อกี้เสียงหายใช่เพราะว่าเน็ตไม่ค่อยจะดีนะครับตรงนี้เดี๋ยวกำลังจะไปที่สภ.ชัยภูมินะครับเพื่อที่จะไปตรวจ ดูนะครับว่าตกลงแล้วมีหนังสือขอจาก การตั้งด่านหรือเปล่ามีการตั้งด่านที่ถูกต้องไหมนะครับถ้าถ้าไม่มีนะครับหนังสือที่ชัดเจนนะครับเราก็ จะต้องแจ้งนะครับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบโดยแจ้งกับกับ กับ ผู้ดูแลด่านเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าผม ไม่ตอบคุณนะครับคุณเป็นใครก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ จริงๆคือคือเราเราไม่ได้ คือเราไม่ได้ไม่ได้อยากจะหาเรื่องตำรวจนะฮะแต่แต่การบริการประชาชนการตอบคำถามประชาชนมันค่อนข้างที่จะ
ชื่อสุรศักดิ์
ถ้าพูดถ้าพูดจริงๆก็คือกวนตีนนะฮะคือประชาชนถามก็แบบทำไมผมต้องตอบคุณผมไม่มีผม
หัวหน้าด่าน
ไม่จำเป็นต้องตอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือคือเราในฐานะประชาชนเองเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่ทางราชการทำเนี่ยล้วนแล้วแต่เอาภาษีของประชาชนไปแล้วทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะต้องถูกเราตรวจสอบนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังนะเราผ่านด่านเมื่อกี้สภ.สภ.
ชัยภูมิ
เมืองชัยภูมินะขอขอดูบัตรขอดูใบสั่ง
สุรศักดิ์
นี่นะฮะเป็นงานจราจรสภ.เมืองชัยภูมินะฮะเป็นการเอ่อตั้งด่านแล้วก็พอทีนี้ผมไปถามนะครับเรื่องเรื่องเอ่อการตั้งด่านเรื่องใบอนุญาตอะไรต่างๆก็ก็มีการสั่งการให้ถ่ายรถผมนะฮะไม่รู้ว่าถ่ายไปทำอะไรนะฮะไปดักข้างหน้าหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เรา ไม่มีปัญหานะครับเรื่องเรื่องจ่ายใบสั่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วคือ คือผมอยากได้ความถูกต้องนะครับอะไรที่ผมผิดผมก็ยอมรับเออว่าเราเอาใบขับขี่ขาดนะอะไรอย่างนี้แต่เราแต่ช่วงนี้มันช่วงโควิดแล้วเราต้องไปศาลทุกวันเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาที่จะไปทำโอเคอันนี้อันนี้มันก็เป็นความผิดของเราแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตำรวจก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยเหมือนกัน อีกไกลไหมใครดู จี พี เอส อยู่
ไม่ไกลครับตรงอย่างเดียว
ตรงเรื่อยๆพี่แต่มันจะมีวงเวียนเราก็ตรง
นะเดี๋ยวผมจะไปถามผู้กำกับนะครับ เอ่อไปถามผู้กำกับเลยแล้วกันนะครับ ในสภ.เมืองชัยภูมินะครับ ไม่มีปัญหา ก็เล่นก็เล่นกันให้สุดนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องก็ต้องตรวจสอบกันให้สุดไม่ใช่ไม่ใช่ ตรวจแล้วก็ไปไม่ได้นะเราต้องหาความจริงให้ได้ว่าสรุปแล้วมีการตั้งด่านจริงไหมแล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับต่อไป นะครับ ถ้า ถ้าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไม่มีใบอนุญาตตั้งด่านนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับผมก็จะแจ้งความในมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับคือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ไม่มีสมุดเหลืองตั้งด่านอยู่ตรงบริเวณที่เป็นทางกลับเลี้ยวนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ควรนะครับ มันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแล้วก็เลือกปฏิบัติโดยการที่ไม่ได้ตรวจทุกคันนะครับไม่ได้ตรวจทุกคัน ก็ตรวจ คัน เว้นตรวจแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะตรวจนะฮะเราก็ไม่รู้ว่าเขาใช้มาตรฐานอะไรในการตรวจ สนุกครับ สนุก
ได้ พี่ก็เลย
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เราจะไปตามหาความจริงกันผมยอมเสียเวลานิดๆหน่อยๆเพื่อตามหาความจริง ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว การปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ที่ไม่มีความโปร่งใสให้กับประชาชนเลย อยู่กันยาวๆไปนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู รถติดมากตอนนี้ นะครับ ใจเย็นทุกคนใจเย็น คือ คือตอนแรกเราก็ให้เขียนเขียนใบสั่งนะฮะแล้วก็ถามเขาว่าพี่ครับอ่านี่เป็นด่านอะไร นะครับถามเขาว่า เอ่อเป็นด่านจุดตรวจเอ่อกวดขันวินัยจราจรใช่ไหมฉะนั้นแล้วพี่มีเอ่อใบอนุญาตการตั้งด่านไหมเราก็ถามเขาดีๆนะครับเขาก็ฟึดฟัดขึ้นมานะครับแล้วก็บอกเขาถามว่าเราเป็นใครนะครับผมก็บอกไปว่าผมชื่อภาณุพงศ์ จาดนอกนะครับเป็นประชาชนคนหนึ่งอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วมีการเอ่อมีการขอใบอนุญาตตั้งด่านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นหน่วยงานจราจรนะครับไม่เป็นอะไร เดี๋ยวอีกสักพักอีกสักแป๊บนึงเราจะถึง จะถึงแล้วนะครับเราจะถึงแล้ว คือถ้าทำถูกต้องนะครับทุกอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรผมก็กลับ นะครับ แต่ถ้าทำไม่ถูกต้องเราก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับกับ ชื่ออะไรนะสุรศักดิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ หัวหน้าด่าน
ร้อยตำรวจเอกสุรศักดิ์นามสกุล
นามสกุลไม่
อะไรเขาเขา
ดูในไลน์มันมองไม่เห็น
ขวา ใช่ไหมอะไรขวาอะไร
อ่านลายมือไม่ออก
แล้ว
วงเวียนนี้เราตรงครับ
เราก็วงเวียนแล้วตรงไปนู่นใช่ไหม
ใช่
โอเค ไม่ได้มองกล้องนะ ผมเดี๋ยวผมจะโดนอีกข้อหาหนึ่งคือขับรถเล่นโทรศัพท์เนี่ยโอเคเอาถือให้หน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมขับรถเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวผมขับรถก่อนนะ ตอนนี้เรา ไปไปตามหาความจริงกันทุกคนไปตามหาความจริงกันนี่ถึงแล้วนะฮะสภ.เมืองชัยภูมินะครับผมมาถึงแล้ว นะฮะ มาดูกัน ว่าตำรวจจะว่ายังไง เดี๋ยวผมไปหาที่จอดรถดีๆก่อน นะฮะ โงานจราจรอยู่ไหน กำสืบสวนไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ จอดรถก่อน ฮึบ ถึงแล้วนะฮะ ถึง สถานีตำรวจภูธร อำเภอเอ่อสถานีตำรวจภูธรเมือง ชัยภูมิเดี๋ยว เปลี่ยนรองเท้าก่อน ไหน ไป หาความจริงกันอันนี้ไม่ต้องเอาลงไปเอาใบสั่งไปเลยนะครับเอาใบขับขี่ไว้
พรบ
พรบไม่ต้องเอาไป
ผมห้ามผมห้าม
อ่ะ นี่ไง โอเค ผมไม่รู้ว่าข้างบนจะไลฟ์สดได้หรือเปล่า ไม่เป็นไร สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สภ.เมืองชัยภูมิ ไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้ห้ามห้ามนะห้ามนะ อืมห้อง ห้องนี้ห้องอะไร พอดี ผู้กำกับเป็นท่านเฉลา นะครับ อ่ะถือหน่อย สวัสดีครับ พอดีผมต้องการพบท่าน เอ่อสารวัตรฝ่ายจราจรครับ ผมจะมาขอดูเอกสารเรื่องการตั้งด่านนะครับ พอดีว่าผมไปที่ด่านแล้วด่านบอกให้มาขอดูที่สภ.ครับ
อ๋อ เอกสารอะไร
เอ่อเอกสารการตั้งด่านนะครับในเวลาและวันที่วันนี้ครับ
แต่ที่ใช่ไหม
วันนี้ครับ
เข้าไปครับคุณ
คือคือเรื่องนี้เรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องเรื่องแต่ผมต้องการขอดูครับผม
ไปที่ห้องจราจรข้างหลังครับ
ผม ข้างหลังใช่ไหมครับโอเคครับ เขาให้ไปที่ห้องจราจรข้างหลัง เราก็จะไปข้างหลัง คือคือถ้าเราไปตรวจสอบแล้วนะฮะแล้ว แล้วสรุปแล้วไม่มีไม่มีใบอนุญาตตั้งด่านหรือ ในเรื่องของกฎเกณฑ์เราก็จะแจ้งความมาตราร้อยหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ ข้างหลัง
แล้วก็ไม่พาเรามาด้วยนะ เนี่ยบอกข้างหลัง
ไม่พามันไล่เลย มันไล่เลยไปไป เสร็จแล้วไปไปไปมันไล่อย่างเงี้ย
พี่ครับจราจรอยู่ตรงไหนครับ ครับ
เอ้า
เออผมต้องการคุยกับท่านสารวัตรด้วยอะครับ
มาหา
โอเคครับ อ่ะถึงแล้วศูนย์ปฏิบัติการจราจรตำรวจ เหมือนเป็น อะไรนะ เหมือนเป็นแบบยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
ยูทูบ
อ่ะยูทูบเบอร์
อืมหาเหมือนกัน
มีคนอยู่ไหม
ไม่มีให้มาทำไม
ให้มาทำไม
มีคนอยู่ไหมคะ ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่
ให้มาทำไม
อยู่นี่เหรอ ไม่ต้องไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องถ่ายเข้าไป
สวัสดีครับ ผมต้องการพบสารวัตรฝ่ายจราจรครับ
ไม่ยังไงไม่อยู่เลย
เอ่อผมสามารถคุยกับใครได้บ้างครับเรื่องของการทำใบอนุญาตขอตั้งด่านครับ
ใบอนุญาตขอตั้งด่าน
ใช่ครับ
ไป
พอดีพอดีอย่างนี้พี่คือผมอธิบายนิดนึงคือผมเนี่ยไปโดนด่านผมก็เลยขออนุญาตเขาดูเรื่องของการตั้งด่าน
อ๋อ
ใช่แล้วเขาบอกว่าให้มาดูที่สภ.ครับ
ไปที่สภ.เนี่ย
ไปแล้วครับเขาให้มาที่งานจราจรครับ
งานจราจรอยู่ชั้นสามสภ.ครับ
ที่สภ.ชั้นสามนะครับ
ขึ้นไปชั้นสามนะครับ
โอเค
โอเค
ได้ครับ
ปั่นเหนื่อยแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าไม่ได้คุยกับท่านสารวัตรเดี๋ยวผมจะโทรหาท่านผู้การฉลองเพราะว่าท่านผู้การฉลองย้ายมาจากระยองนะฮะ เดี๋ยวถ้าถ้าผมวันนี้ผมไม่ได้คุยกับท่านสารวัตรเอ่อ ถ้าผมไม่ได้คุยกับท่านสารวัตรฝ่ายการจราจรเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหาท่านฉลอง นะครับท่านผู้การเอ่อจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งซึ่งท่านเนี่ยย้ายมาจาก เอ่อจังหวัดระยองนะครับท่านเคยดำรงตำแหน่งท่านผู้การจังหวัดระยอง นะฮะ คือถ้าจะตามหาความจริงต้องต้องตามมันให้สุดครับ เขาให้ผมเดินรอบสภ.เลยนะฮะเพื่อ <laughs> เพื่อผมแค่ขอดู ขอดูอะไร ไอ้ ไอ้ใบอนุญาตตั้งด่านไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันเป็นทางที่ของผู้ต้องขังอะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สภ.เมือง ชัยภูมิ นะครับแล้วก็เดินมา ไม่เจอครับพี่เขาให้มาเขาบอกว่าอยู่ชั้นสามที่เนี่ยครับ เขาบอกว่าอยู่ชั้นสามที่เนี่ยครับพี่ คือคือคือไอ้ตรงเนี้ยผมรับผิดชอบเพราะว่ามันเป็นความผิดของผมครับ
อ่า
แต่แต่ผมต้องการตรวจสอบความถูกต้องของด่านนะครับว่าตั้งถูกไหม
อ่า
เพราะว่าผมเห็นตำรวจนั่งนับเงินแล้วไม่มีสมุดเล่มเหลืองในการเปรียบเทียบปรับเนี่ยมัน
ปกติมันจะอยู่ด้านข้าง
มันค่อนข้างที่จะไม่โปร่งใส นะครับผมชื่อผมชื่อไม้นะ
อ่า แล้วไปทำหนังสือมา เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อ่าผมชื่อไม้นะ
ไม่ไม่อยู่ที่ไหน
ผมอยู่ระยองครับ
อ่า
ผมต้องการ เรื่องความถูกต้องว่ามีใบอนุญาตในการตั้งด่านไหมตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม มันเป็นข้อมูลที่ลงในระบบ พี พี ที นะครับ ทีนี้การที่คุณจะมาขอดูเนี่ยให้ทำหนังสือมาเด้อคุณไหม
คือคือคือปกติปกติอย่างนี้พี่ปกติเนี่ยเอ่อ
อืม
มันสามารถขอดูได้เมื่อถ้าประชาชน
อืม
ต้องการตรวจสอบ
ทำทำหนังสือมานะครับให้ความ
คือคือมันต้องมีหนังสือตรงนี้อยู่ที่ด่านถูกไหมพี่
อืม
เวลาคุณจะไปตั้งด่านที่ไหนเนี่ยมันต้องมีหนังสือตัวนี้ในการอยู่ที่ด่านถูกไหมครับ
มันเป็นความลับของทางราชการนะครับ มันเป็นความลับของทางราชการ
มันไม่ใช่ความลับเลยพี่ไม่งั้นแล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงว่ามันถูกไม่ถูกมากไม่เป็นไรถ้าสมมติวันนี้ผมไม่ได้เจอท่านสารวัตรเดี๋ยวผมโทรหาท่านฉลองไม่เป็นไรเพราะว่าท่านฉลองก็มาจากระยองเหมือนกันไม่มีปัญหาครับ
อืม อืม อ่า ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สรุปว่าผมไม่สามารถที่จะขอดูใบอนุญาตการตั้งด่านได้ใช่ไหม
ขอดูได้ขอดูได้ขอดูได้
ขอดูได้ต้องทำยังไงครับ
ขอดูได้นะครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อ้าวถ้าไม่มีปัญหานั้นผมขอดูเลยครับ
อ่าแล้วคุณไป ถ้าคุณสงสัยคุณไปดูที่ชั้นสามเลยอ่า
อ่าโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้บอกผมข้างหลัง
อืม
สรุปเป็นชั้นสามใช่ไหมฮะ
อ่าขึ้นไปเลย
ผมต้องติดต่อใครครับ ผมต้องติดต่อใคร
ไปไปเลยเจ้าที่อยู่ชั้นสามนะครับถ้าจะดูหนังสือนะครับ
อ่า
นี้สงสัยเรื่องอะไรครับ
ผมสงสัยเรื่องของการทำหนังสือตั้งด่านครับท่าน
เป็นเรื่องการตั้งด่าน
ก็ปกติเวลาตั้งด่านเขาก็
มันต้องมีการแสดงสิครับท่านว่าเราตั้งด่านเวลาไหนวันที่เท่าไหร่ระยะเวลาตอนไหน
อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวสักสักครู่นะ เป็นคำสั่งของผู้บังคับการจังหวัดอยู่แล้วนะครับ
อ่าผมขอดูได้ไหม
ทีนี้ถ้าขอดูเนี่ยก็
อ่าเป็นคำสั่งของท่านฉลองใช่ไหมครับ
ทำ อ่าใช่ครับก็ทำหนังสือ อ่าเรียนผู้กำกับมาก็ได้เรียนผู้กำกับ ว่าเขียนธรรมดามาก็ได้ว่าขอขอดูใบอนุญาต
อ่างั้นผมเขียนเลยได้ไหม
เขียนเลยได้ครับใช้ใช้ลายมือเขียนใส่ เอ สี่ได้เลย
อ่าได้แล้วแล้วแล้วจะใช้ระยะทำการประมาณกี่วันครับท่าน
เขียนที่วันที่เวลา ก็ถ้าดูเจ้าที่วันเนี้ยก็ต้องรีบเขียนเพราะว่าพรุ่งนี้มันวันหยุดก็จะไม่มีใครอยู่แล้ว
อืมจบแล้วถ้าผมเขียนวันนี้ดูวันนี้ได้เลยไหม
ได้ครับก็หลังคุณก็ พอพอคุณเขียนเสร็จใช่ไหมขึ้นไปชั้นสองห้อง
ครับ ครับ
มีห้องสารบัญอยู่ก็ไปยื่นห้องนั้นแล้วก็บอกว่าขอทำหนังสือเขียนถึงผู้กำกับบอกว่าขอดูใบอนุญาตตั้งด่านในวันเนี้ยเวลาเท่าเนี้ย
ครับ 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 ครับงั้นผม
อ่าขอดูใบ
ขอผมขอกระดาษ เอ สี่ ได้ไหมครับท่าน
อ่าเดี๋ยวช่วยอำนวยความสะดวกให้ก็เดี๋ยวอ่าน้องน้อง
เอาไม่มีปัญหาผมทำผมไปตามกระบวนขั้นตอนครับท่านไม่มีปัญหาครับ
ขอเขียน อ่า โอเคก็เขียน
ครับ
ก็เขียนหัวข้อเลยว่า
ได้ครับผม
เขียนที่เขียนที่สภ.เมืองวันที่เรียนผู้กำกับแล้วก็เนื่องด้วยข้าพเจ้านี่นี่
ครับ ได้ครับ
แล้วก็ลงชื่อว่าขอขอขอดูอันนี้แล้วก็ลงชื่อตรงเนี้ย
ได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
แล้วขึ้นไปชั้นสองนะครับห้องห้องด้านบนโอเค
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าให้ไปที่ไหนต่อ
ได้ครับ
โทษนะครับห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งข้างในนะครับ
เดินเข้ามาข้างใน
ไม่ก็ด้านนู้นก็มีครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับท่าน
แล้วปกติถ้าใบ ใบคำสั่งของของ ของผู้การผู้กำกับอยู่ที่ห้องไหน ชลอ แล้วเดี๋ยวลอง เขาติดต่อดูอีกที ว่าอยู่ชั้นไหน ครับ อ่าเดี๋ยวลองเขียนดูก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อย ก็ลองอ่าเดี๋ยวลอง ติดต่อได้ เดี๋ยวเขาไปห้องก่อนก็ได้ ครับ
รอแป๊บนึง
ถนนเส้นนี้อะไรวะ ถนนเส้นเส้นเส้นใหญ่อะสองศูนย์หนึ่งป่ะ
ไอ้ตรงโรงพยาบาลนะครับ ใช่
ฮะ
ถนนถนนที่
โรงพยาบาลเนี่ยเหรอ
ถนนเส้นใหญ่ที่เข้ากรุงเทพสองศูนย์หนึ่งไหมพี่
ครับ ของของ ครับครับครับผมแจ้งเคาะ
โอเค
ชัยภูมิสี่คิ้ว สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งชัยภูมิสีคิ้วใช่ไหม
ครับครับ
โอเค
ไม่ใช่นะเดี๋ยวนะ
ไอ้ตรงโรงพยาบาลอะไรตรงที่กลับรถอะพี่ตรงขนส่งอะ
ออกไปพัดแล้วป่ะ
ใช่เส้นหลักเส้นสองศูนย์หนึ่งอะ
สองศูนย์หนึ่งคือชัยภูมิไปนี่ไง
ที่จะตรงไปนครศรีนครราชสีมาอะพี่
เออ
อ่าเป็นเป็น
ใช่ไหม
แต่ถ้าถ้าไปบายพาสบขส
แก่งเป็นเป็นแก้งคอใช่ไหมครับ
แต่ถ้าไปบายพาสบขสตรงนู้นชัยภูมิแก้งคอ
แก้งคอเขียนยังไงบ้าง แก้งคอสีคิ้วใช่ไหม
แค่ขอเฉยๆพี่ไม่มีสีคิ้ว
ไม่ใช่อืม ชื่ออะไรนะ
ใช่
ร้อยตำรวจเอกอะไรนะ
สุรชัย
เขียนยังไงวะ
ใช่ ต้องดูไงวะ
มันมีบท
แป๊บนึง มีป่ะสุรชัย
ไม่มี
มันเป็นใคร
หนึ่งจราจร สารวัตรจราจร
ไม่มี ยศไม่ถึงไม่ได้ขึ้นบอร์ด
ร้อย ตำรวจเอกสุรชัย
ใช่ไหมสุรชัยใช่ไหมพี่จราจร
ไม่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  ไอผู้ควบคุมด่าน
หัวหน้าด่านนะครับ หัวหน้าด่านนะครับ
ใช่ใช่ใช่ สุรชัยเนาะ
ใช่
สุรศักดิ์หรือสุรชัย
เออสุรศักดิ์ป่ะ สุรศักดิ์
ครับผมครับผมครับผม ครับท่านรองครับ เชิญเชิญชั้นสามครับท่านรองเชิญชั้นสาม
อ่าโอเคได้ครับ
ครับครับกำลังขึ้นครับท่านรองครับ ครับผมครับ ครับผมครับผม
ให้ถ่าย ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
นี่ไปไหน